สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Walmart หรือ WMT
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นยักษ์ใหญ่ค้าปลีกระดับโลกเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันแบบละเอียดละเอียดหน่อย อิงจากบทวิเคราะห์ แกะหุ้นวอลมาร์ทยักษ์ค้าปลีกมั่นคงปันผลดีค่ะ
เยี่ยมเลยครับ คือเป้าหมายเราก็อยากจะเข้าใจโมเดลธุรกิจเขา จุดแข็งหรือที่เรียกว่า moat มีอะไรบ้าง แล้วก็แนวโน้มความเสี่ยง แล้วสุดท้ายคือ เอ๊ะ หุ้นแบบนี้เหมาะกับใคร
อืม ใช่ค่ะ คือภาพจำของ Walmart เนี่ย หลายคนจะมองว่าเป็นหุ้น defensive เนอะ
ครับผม หุ้นตั้งรับ
ใช่ค่ะ ธุรกิจค่อนข้างมั่นคง ขายของจำเป็นเป็นหลัก แล้วก็ที่สำคัญคือ ปันผลดีจ่ายต่อเนื่องมานานมาก
อันนี้น่าจะถูกใจนักลงทุนสาย DGI หรือ Dividend Growth Investing นะครับ ที่ชอบปันผลโต
ถูกต้องเลยค่ะ สายปันผลน่าจะชอบมาก
ๆ แล้วจริง ๆ รายได้มหาศาลของเขาเนี่ยมาจากไหนเป็นหลักครับ บทวิเคราะห์เหมือนจะบอกว่าเยอะมากๆ มาจากหน้าร้าน
ใช่ค่ะ เกือบเกือบ90%เลย มาจากร้านค้ากายภาพ พวกไฮเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์เซ็นเตอร์ที่เราเห็นเห็นกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ก็คือขายของจำเป็นอาหารของใช้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้
หลักๆ เลยค่ะ แต่ว่าช่องทางอีคอมเมิร์ซเขาก็โตขึ้นเยอะนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะราวๆ 15%ของรายได้แล้ว
ครับ ผ่าน walmart.com แล้วก็ Sam Club ออนไลน์ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นการปรับตัวสู่ Omni Channel ที่ชัดเจนมาก คือผสมผสานทุกช่องทางเลย
แล้วก็ยังมีรายได้จากค่าสมาชิก Sam's Club คล้ายๆ Costco
ค่ะ แล้วก็พวกบริการเสริมอื่น ๆ อย่าง Walmart Plus ที่เป็น Subscription หรือแม้แต่บริการด้านสุขภาพการเงินเขาก็เริ่มมีแล้วนะคะ
โอ้โห ครบวงจรเหมือนกันนะครับ แสดงว่ากลยุทธ์หลักๆ คือ เน้นขายเยอะๆ ปริมาณมากๆ กำไรต่อชิ้นอาจจะไม่สูงนัก
ถูกต้องค่ะ Margin เขาจะอยู่แถวแถว24-25%เท่านั้นเอง แต่เน้น Volume เอา
อ่ะฮะ ซึ่งมันก็ work เพราะขายของจำเป็น คนซื้อซ้ำบ่อย
และนี่ก็คือที่มาของ moat หรือความได้เปรียบสำคัญของเขาเลยค่ะ ข้อแรกสุดเลยคือ cost leadership
ๆ ความเป็นผู้นำด้านต้นทุน
ใช่ค่ะ มาจาก economies of scale สั่งของทีเยอะๆ ก็ได้ราคาถูกกว่าใคร เขาเลยตั้งราคาขายได้ต่ำกว่าคู่แข่งเยอะ
จุดนี้แข็งแกร่งมากจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องเครือข่าย distribution network ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ระบบโลจิสติก คลังสินค้าเขาใหญ่มาก จัดการสต็อกได้มีประสิทธิภาพสุด
ทำให้ส่งของได้เร็ว ต้นทุนขนส่งก็อาจจะต่ำกว่าด้วย
ๆ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องแบรนด์ moat นะคะ คือแบรนด์ Walmart เนี่ยคนจำได้เลยว่าเป็นร้านของถูกเข้าถึงง่าย
จริงครับ โดยเฉพาะในอเมริกา
บวกกับเดี๋ยวนี้เขาทำ Omni Channel Integration ได้ดีขึ้นมาก เชื่อมต่อหน้าร้าน ออนไลน์ รับของ ส่งของได้แบบค่อนข้างจะไร้รอยต่อมากขึ้น
ครับผม ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้นะ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการสู้กับคู่แข่งออนไลน์
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ โอกาสเติบโตของเขามีอะไรบ้าง
บทวิเคราะห์มองว่ายังไงครับ
ก็ยังมองว่าไปได้ต่อนะครับ หนึ่งคือสินค้าจำเป็นเนี่ยมันมีความต้องการที่ค่อนข้างเสถียรแม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีคนก็ยังต้องซื้อ อันนี้เป็นธรรมชาติของธุรกิจค้าปลีกของจำเป็น
ค่ะ แล้วก็การเติบโตของ e-commerce กับ Omni-channel นี่ก็ยังเป็นเทรนด์หลักอยู่ การขยายฐานลูกค้าตามประชากรก็ช่วยได้
ครับ แล้วก็มีพวกบริการ subscription อย่าง Walmart Plus ที่สร้างรายได้ประจำ recurring revenue
ใช่ค่ะ กับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ พวก AI Automation มาช่วยลดต้นทุน อันนี้ก็เป็นโอกาสระยะยาว
แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีความเสี่ยง มีความท้าทายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยคือการแข่งขัน
โหดมากแน่
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ e-commerce นี่เจอทั้ง Amazon Target แล้วก็รายอื่นๆ อีกเยอะเลย
ๆ แล้วด้วยความที่ margin เขาต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ พอกำไรต่อหน่วยน้อย ถ้าเจอต้นทุนสูงขึ้น อย่างค่าแรง ค่าขนส่ง หรือถ้าเกิดยอดขายชะลอตัวนิดเดียว กำไรก็จะกระทบเยอะ
เข้าใจเลยครับ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ก็ต้องลงทุนตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ต้องลงทุนต่อเนื่อง ไม่งั้นตามไม่ทันคู่แข่งแน่ ๆ ค่ะ
ครับ ฟังข้อมูลมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งจุดแข็ง โอกาส ความเสี่ยง สรุปแล้วหุ้น Walmart เนี่ยดูจะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนเป็นพิเศษครับ
บทวิเคราะห์เขาสรุปค่อนข้างชัดนะคะว่าเหมาะมากกับสาย DGI อย่างที่คุยกันตอนต้นเลย
เพราะปันผลดีสม่ำเสมอเพิ่มต่อเนื่อง 50 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็สาย Defensive ที่มองหาความมั่นคง ไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจมากนัก
ครับสำหรับลงทุนยาวๆ ก็น่าจะโอเค เพราะกระแสเงินสดแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นสาย growth ที่แบบว่าคาดหวังโตเร็วๆ เยอะๆ อันนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์
เพราะคาดการณ์โตแค่ราวๆ 3-5%ต่อปี
ประมาณนั้นค่ะ แต่ถ้าใครชอบความผันผวนต่ำๆ หุ้นตัวนี้น่าสนใจเพราะค่าเบต้าต่ำกว่าตลาด
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ Walmart เป็นผู้นำค้าปลีกที่แข็งแกร่งมาก ๆ จากแบรนด์ จากขนาดธุรกิจที่ใหญ่ทำให้ต้นทุนต่ำ แล้วก็เน้นสินค้าจำเป็น ธุรกิจเลยมั่นคง ปันผลดี มีโอกาสโตจากออนไลน์
แต่ก็ต้องสู้หนักกับการแข่งขัน แล้วก็แรงกดดันเรื่องต้นทุนต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับผม ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่อีคอมเมิร์ซแข่งกันดุเดือดขนาดนี้ แล้วต้นทุนก็ดูจะสูงขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย Walmart จะยังรักษาความได้เปรียบเรื่องของถูก ที่เป็นจุดแข็งหลักของเขาได้ไหม
และจะสร้างการเติบโตต่อไปในระยะยาวได้ดีแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่น่าติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคนที่สนใจธุรกิจนี้ค่ะ
ครับผม น่าติดตามมากครับ